นักการเมืองบางกลุ่มบางพวกก็จ้องจะเป็นไส้ศึกบางกลุ่มบางพวกก็จ้องจะเป็นพวกขายชาติ มันจะไปสนใจเหี้ยอะไรข้าราชการก็ขี้เกียจความจริงก็ไม่พูด กองทัพพูดไปทางนึงนะสสไอ้พวกนักการเมืองก็พูดไปทางนึงคราวนี้เขมรเนี่ย โดยนายฮุนเซนเนี่ยจำไว้เลยนะ ปราสาทตาควายคือสัญลักษณ์แห่งบัลลังก์ของฮุนเซน ถ้าปราสาทตาควายถูกทำลายหรือถูกกองทัพเรายึดคืนได้แล้วประกาศชัยชนะมีธงชาติไทยไปปักไว้นอกปราสาท กูบอกเลยฮุนเซนอยู่ไม่ได้ ฮุนเซนจะอยู่ในเขมรต่อไปไม่ได้ จริงๆพี่เอ พี่นาฏ ผมบอกเลยพี่เจมะนะครับสลามนะฮะ กูบอกเลยถ้าตาควายที่ตาควายที่เดียวจบ ฉะนั้น ไอ้จุดอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่มีความสำคัญเลยตาเมือนทงตาเมือนทมไอ้พวกนี้สนามเด็กเล่น รอบนี้พวกนี้สนามเด็กเล่นตาเมือนทมไม่ใช่สัญลักษณ์ ตาเมือนทมคือมันอยากได้พื้นที่แต่ถ้ามันเอาตาควายตอนนี้ ปัญหาของฮุนเซนคือตาควายแล้วถ้าเกิดเราได้ตาควายเนินสามห้าศูนย์หรือเนินห้าห้าศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งอะแม่งโดนเราหมดเลยทีเนี้ย แค่เราเข้าไปได้โดนหมดเลยฉะนั้นวิธีการคือต้องให้เครื่องบินเนี่ยมาทิ้งระเบิด ทิ้งระเบิดตามแนวรบคือข้างล่างเนี่ยต้อง คือหน่วยทหารราบเนี่ยต้องทำงานสอดกับข้างบน คือหมายความว่าเรายิงเลเซอร์เข้าไปยิงเลเซอร์ mark จุด นะครับพอ mark จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยดาวเทียมมันก็นะครับเราก็บังคับดาวเทียมให้ mark ลงมาเครื่องบินเนี่ยที่มันบินเนี่ย มันไม่เห็นเป้าหมายหรอกครับมันก็อาศัยว่ามันเห็นสัญญาณอะไรครับเลเซอร์ที่เขาล็อกเป้าเอาไว้แล้วเนี่ยว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะอย่าพลาดนะพวกเราเห็นได้ข่าวว่าตอนซ้อมนี่แม่นชิบหายเลยของจริงก็อย่าลืมนะเออพี่พีมสวัสดีนะฮะ จริงป่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอะแม่งบินมาถึงปุ๊บพอเหลือประมาณสี่ห้าสิบกิโลเป็นไงแม่งกดปุ่มยิงทิ้งทิ้งระเบิดเข้าไป ตูมไอ้เหี้ยกลับระเบิดพังหมด ทิ้งไปสักสองลูกหนึ่งพันกิโลอ่ะ ตุ้ม แล้ววนไปอีกรอบหนึ่งแล้วยิงจุดใหม่คือมันอยู่ที่ข้างล่างเขาจะกดเลเซอร์ mark จุดเอาไว้ว่าช่วยมาทิ้งตรงนี้ด้วย ทิ้งสักสองลูก เผลอๆปราสาทแม่งไอ้เหี้ยแม่งสะเทือนหมดแม่งเผลอๆล้มไอ้ปราสาทอ่ะ จริงป่ะ ถ้าเรากวาดตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เป็นไง ไถเข้าไป จบเลย จบปราสาทตาควายถ้าเรายึดได้ สมมุติในวันนั้นเรารบแล้วเรายึดได้เราประกาศเรารีบประกาศชัยชนะเลยขอบคุณนะครับพี่สราวุธเอ่อพี่อะไรวะ เอ่อ สลาสลาโรดอะไรเนี่ยนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับขอบคุณมากครับ นะ จริงไหม เออ ยิงบ้านฮุนเซนก่อนเผลอๆไม่ต้องยิงหรอกเอาตรงตาควายได้แล้วรีบประกาศชัยชนะบอกว่าขณะนี้ประเทศสวัสดีครับ ขณะนี้ประเทศไทยเราได้ยึดปราสาทตาควายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้นักข่าวไปยืนถ่ายทอดสดอะไรครับพวกนักข่าวก็ถ่ายโซเชียล ให้เห็นสถานการณ์จริงกันตรงนั้นนะจบเลยผมว่าเขมรแม่งดูเราแล้วเผลอๆเขมรที่อยู่ในไทยบอกเปรออนโตนแปรก็กับตาตาควายจะเสียมอ่ะ มันก็บอกว่าโอ้ตอนนี้เสียมยึดได้แล้วไอ้เหี้ย ฮุนเซนจะอยู่ ฮุนเซนจะอยู่ในเขมรไม่ได้เพราะตาควายคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจของฮุนเซน และแล้วก็อะไรครับ เอ่อแล้วก็อะไรนะไอ้นครวัดคือสัญลักษณ์ของประเทศเขมร เราอาจไม่จำเป็นต้องไปถล่ม ไอ้นครวัดก็ได้เอาเฉพาะตาควายที่เดียวเนี่ย นั่นคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจของฮุนเซนและคราวนี้มันทุ่มไปกว่า เจ็ดพัน คนนะ ไอ้หน้างานของเราก็นั่งหัวเราะเราบอกโอ้โหเหี้ยมากันอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่กลัวตายกันบ้างหรือไงนะ หรือจะไปหาเพื่อน จริงไหมครับ เออนะพี่จุมพลนะครับ เอ่อสาวอะไรสาวรสขปา คืออะไรครับสาวรสพี่พี่บิวไหมฮะผมกินส้มโอดีกว่า หวานดี <laughs> นะเออนะครับพี่วรรณานะครับพี่เอ็มตี้บอกอังกอร์นะครับอืม มันมีปืนพี่จะไปสงสารมันทำไม เออเนินสามห้าศูนย์ยุทธศาสตร์สำคัญ <coughs> เพราะมันอยู่สูงแต่ไม่เราต้องไอ้เหี้ยถ้าเราไม่ผ่านตาควายแล้วจะไปเอาสามห้าศูนย์ได้ไงอะ มันต้องผ่านตาควายก่อนแล้วตาควายมันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของฮุนเซน วันนี้ฮุนเซนเนี่ยมันโง่ไอ้เหี้ยมันไปชี้เป้าว่าปราสาทตาควายเนี่ยต้องรักษาเอาไว้แล้วถ้าอ๋อชื่อ อ๋อชื่อ เอฟ ซี เหรอครับอืมนะฮะ มารวมตัวกันทำปุ๋ยนะอืม ป๋าเขมรจะไปทางไหนไม่มีใครคบมันจะไปคบยังไงไอ้เหี้ยเกาหลีใต้ เกาหลีใต้นี่เคยส่งอาวุธให้มันนะ วันนี้เขาก็ไม่ส่งให้มันนะ ญี่ปุ่นเคยเอามันอยู่นะเขาก็ไม่ได้ <coughs> อ่ะสวรสเออนะฮะ แล้วญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนมัน วันนี้จีนก็เป็นไงครับ ก็ไม่ได้เรียกมันมาดูเดินสวนสนาม นะฮะ อะไรนะเสคาบล้อซีซีแปะแปะไหมครับอืมนะ อะไรป้าแช่มนะครับสวัสดีนะฮะ พี่สราวุธสวัสดีนะครับ อ่านี่ก็ใกล้เวลาแล้วนะใกล้เวลาแล้วนะครับแม่บุญสวัสดีนะครับ เออนะก็ใกล้เวลาที่ต่างคนจะต่างต้องแยกย้ายกันไปทำงานแล้วเดี๋ยววันนี้ผมปล่อยคลิปไว้สองคลิป ก็ฝากการติดตามรับชมคลิปไว้ด้วยนะครับ เออนะฉะนั้นคราวนี้การตัดสินแพ้ชนะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะ การตัดสินแพ้ชนะคราวนี้อยู่ที่ปราสาทตาควายถ้าเรายึดปราสาทตาควายได้เร็วเท่าไหร่สงครามก็จะจบเร็วเท่านั้น แล้วอีกไม่นานฮุนเซนก็จะอยู่ไม่ได้ความวุ่นวายความโกลาหลมันจะเกิดขึ้นจากต่างประเทศคือจากภายนอกเข้ามาและคนเขมรก็จะเริ่มไม่พอใจนายฮุนเซนฮุนเซนก็จะอยู่ไม่ได้ <coughs> อย่าลืมนะครับ ฮุนเซนทุ่มคราวนี้สุดตัว ทั้งทั้งที่จีนไม่ให้รบนะฮะ ทั้งทั้งที่จีนไม่ให้รบนะครับจีนบอกว่าค่อยๆเจรจาถ้าเจรจากันไม่ได้ก็เอามากับกูเนี่ยเดี๋ยวกูเป็นคนกลางให้ จีนเสนอตัวครั้งแรกเราปฏิเสธตอนหลังเนี่ย นะครับหวังอี้เสนอตัวมาอีกรอบหนึ่งเขมรก็ไปเราก็ไปแสดงว่าเราฟังจีน แต่เขมรมันไม่ฟังมันจะเอาอย่างเดียว ฉะนั้นการที่ไม่ฟังจีนเนี่ยคุณคอยดู นะครับคุณคอยดูได้เลยสีหมุนีอาจจะรอด แต่ฮุนเซนไม่รอด เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในระหว่างวันมีคลิปก็ฝากการรับชมคลิปให้ด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ